วันนี้อาตมาภาพ ก็กล่าว ก็อาราธนากล่าวสัมโมทนียกถา ก็จะกล่าวใน ปูชาจะปูชนียกถา ในบริบท ของ ความเป็นกันเอง ในเรา เหล่าศิษยานุศิษย์ ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ ที่มารวมตัวกันณสถานที่แห่งนี้ ตามที่ทุกท่านได้ทราบว่าวันนี้ก็เป็น วันครบรอบวันเกิดของหลวงพ่อ ถ้าเกิดนับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาถึงปัจจุบัน จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็หนึ่งร้อยกับอีกสี่ปี แห่งการเกิด หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นชาตกาล คือวาระแห่งการเกิด หนึ่งร้อยสี่ ปี ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์ ตามที่ต่างๆ ตามวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดธรรมมงคล ซึ่งเป็นวัดหลัก ในการประกอบพิธี หนึ่งร้อยสี่ ปีแห่งชาตชาตกาลหลวงพ่อก็ได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวาย ตามวัดน้อยใหญ่ ทั้งใกล้ไกลแม้กระทั่งต่างประเทศ พระอาจารย์เองก็พิจารณาว่า วัดศรีรัตนธรรมารามก็เป็นวัดในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ อีกวัดหนึ่ง แล้วก็เป็นวัดที่ท่านตั้งใจสร้าง ด้วยความวิริยะด้วยความภาคเพียรด้วยความอุตสาหะด้วยความทุ่มเทและด้วยความรัก ตลอดชีวิตของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ สร้างคุณูปการน้อยใหญ่ให้กับพระพุทธศาสนาประการหนึ่ง สร้างคุณูปการน้อยใหญ่ให้กับสังคมและประเทศชาติอีกประการหนึ่ง และที่สำคัญคือได้ มีคุณูปการ น้อยใหญ่ ที่สร้างให้กับเรา เหล่าศิษยานุศิษย์ คงไม่ต้องพรรณนา ว่าท่านมีพระคุณหรือว่าท่านได้ สร้างคุณอะไรให้กับเราบ้าง แต่พระอาจารย์เชื่อว่าทุกท่าน ที่นั่งอยู่ณ มณฑลพิธีแห่งนี้เนี่ย ได้จารึก ได้ระลึก ได้นึกถึง แล้วก็ได้สำนึกในคุณที่หลวงพ่อท่านได้มีให้กับเรา คำสอนคำสอนเดียวก็เป็นคุณ กิริยาอาการคำพูดที่ท่านได้บอกได้สอนเป็นแบบเป็นอย่างให้กับเรา เพียงครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นคุณ ดังนั้นท่านจึงว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นบรรพบุรุษ เป็นบูรพาจารย์ ที่เราทั้งหลายได้มีอยู่ในใจของเรา และท่านก็ได้สร้างประโยชน์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า เป็นประโยชน์ที่เป็นตัวท่านเองท่านเรียกว่าอัตตหิตะสมบัติ ตลอดช่วงชีวิตของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อได้สร้างสมบัติอันนี้ขึ้นคือการได้ฝึกหัดพัฒนาตัวเอง ได้สมาธิครั้งแรก ได้ปฏิบัติกับหลวงปู่กงมา เดินธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาเผาลำเลาไพรน้อยใหญ่ เดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่น จาริกแสวงหาโมกขธรรมน้อยใหญ่ จนท่านได้เข้าใจในอรรถในธรรม ที่หลวงปู่กงมาที่หลวงปู่มั่นได้สอน เมื่อเข้าใจในอรรถในธรรมแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่าสัมมาสมาธินั้นแล้ว ท่านก็ทำประโยชน์ให้กับบุคคลอื่น เมื่อได้ฝึกหัดพัฒนาตัวเอง บ่มเพาะพัฒนาตัวเอง จนถึงที่สุด แห่งธรรมะที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อสงสัยใดในธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ไม่มีข้อสงสัยในแนวทางการปฏิบัติที่หลวงปู่มั่นท่านสอน แล้วท่านก็มาทำประโยชน์ที่เรียกว่าปรหิตะปฏิบัติ คือการทำประโยชน์เพื่อสาธารณะ คือการเผยแผ่สิ่งที่ท่านได้ศึกษาได้ปฏิบัติ อันเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมนี้ให้กับประชาชนเหล่าลูกศิษย์ลูกหา จนแนวทางนั้นได้ขยายมาจนถึงพวกเรา ได้ฟังได้ปฏิบัติ ได้อบรมในหลักสูตรต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้สอน แล้วเราก็นำมาบ่มเพาะพัฒนาฝึกหัดตัวเองจนเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง เกิดความซาบซึ้ง เกิดความสุข เกิดความสงบ เป็นซึ่งแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเข้าสู่ใจของเรา อันนี้คุณูปการประโยชน์ส่วนหนึ่งที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านได้สร้างขึ้น ในห้วงในช่วงชีวิต ของท่านที่ท่านได้บำเพ็ญ และอีกมากมายที่ท่านทำสาธารณะสงเคราะห์ ทำสาธารณประโยชน์ ทำคุณูปการทางด้านการศึกษา ทางด้านการสังคมสงเคราะห์ ทางด้านการสาธารณสงเคราะห์ ทางการทางด้านการอบรมบ่มเพาะ พระภิกษุสามเณรให้เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อย่างที่เราได้มารำลึก ในห้วงของชาตกาลคือการดำเนินไปของชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่จะได้เวียนเข้ามาสู่วาระแห่งชาตกาลนับร้อยร้อยปีก็เป็นไปได้ยาก แต่หลวงพ่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จท่านได้ดำเนินให้เป็นไปแล้วด้วยชาตกาล เกือบหนึ่งร้อยหนึ่งปีเหลือสิบห้าวัน ตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ดำเนินมาจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยปีสิบเอ็ดเดือนกับสิบห้าวัน ดังนั้นเราได้ ระลึกถึงท่านได้มาปฏิบัติบูชา อย่างนี้ นอกจากได้ ระลึกถึงพระคุณท่านแล้วเนี่ยพระอาจารย์ว่า เรายังได้ หวนรำลึกถึงธรรมะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เป็นแบบเป็นอย่างในการนำพาพวกเราปฏิบัติ ประการที่หนึ่งท่านบอกว่า เราได้ธรรมะข้อหนึ่งก็คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทยังไง ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเป็นปัจฉิมโอวาทแก่พุทธบริษัททั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปเดทะ เราท่านทั้งหลายร่างกายสังขารนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอนเป็นของมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราท่านทั้งหลายยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาธรรมข้อนี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อในการดำเนินชีวิตตลอดหนึ่งร้อยหนึ่งปีของชีวิตท่านเนี่ย ท่านดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือการสร้างประโยชน์สร้างคุณูปการทุกวินาทีทุกนาทีทุกช่วงของชีวิต เป็นช่วงแห่งการฝึกหัดพัฒนาตัวเอง เป็นเวลาแห่งการทำประโยชน์เพื่อคนอื่น เป็นเวลาแห่งการประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิ เป็นเวลาแห่งการพิจารณาในปัจจุบันขณะ เพื่อบ่มเพาะฝึกหัดตัวเอง และทำปัจจุบันขณะของตัวเองนั้นให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและบุคคลอื่นมากที่สุด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อพระอาจารย์ท่านเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติในหนทางที่ชื่อว่าความไม่ประมาท คือการทำสมบัติให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง คือการฝึกหัดพัฒนาการทำประโยชน์ให้กับเรา ประการแรก ประการที่สองคือการทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น แก่สาธารณชน แก่บุคคลผู้อื่นเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากเราด้วย ท่านจึงบอกพระอาจารย์เสมอ ช่วงท้ายๆแห่งร่างกายสังขารท่าน ท่านก็ฝากไว้บอกว่า ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยพระเสริมต้องทำสาธารณประโยชน์เยอะๆ เพราะว่าสาธารณประโยชน์ก็คือความดี เมื่อเราทำสาธารณประโยชน์หรือว่าทำความดีแล้ว ความดีนี้ก็จะรักษาเรา ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าท่าน ได้สอนพวกเราเป็นแบบเป็นอย่างแห่งความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ประการที่สองคือเราได้เห็นว่า ชีวิตของคนเราเกิดมาเนี่ย ไม่มีความจีรังยั่งยืน เมื่อเกิดมาแล้วมนุษย์ทุกคน ก็เป็นไปตามอัตภาพแห่งร่างกายสังขาร ถึงแม้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านได้ทำคุณูปการทำประโยชน์ไว้มาก แต่สุดท้ายแห่งร่างกายสังขาร พระอาจารย์นิมนต์ท่าน มองให้ท่านอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกศิษย์ ให้หลวงพ่ออยู่ฉลองโบสถ์ฉลองเจดีย์ด้วยกัน เพราะว่าท่านบอกว่า ให้พากันฉลองนะหลวงพ่อไม่ได้อยู่ฉลองโบสถ์ฉลองเจดีย์ด้วย ท่านสั่งพระอาจารย์ไว้อย่างนั้น พระอาจารย์ก็นิมนต์ท่านบอกว่านิมนต์หลวงพ่อเนี่ยอยู่ฉลองโบสถ์ฉลองเจดีย์ด้วยกัน ท่านบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยใครๆก็อยากอยู่ ถ้าเกิดถามใจของทุกคนเนี่ยใครๆก็อยากอยู่ แต่ในเมื่อร่างกายมันอยู่ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามกรรม คำว่ากรรมก็คือเป็นไปตามสัจธรรมคือความจริงที่มันควรที่จะเป็นไปท่านพูดอย่างนั้น เมื่อถึงคราวแห่งการฉลองอุโบสถขึ้นมานึกถึงคำหลวงพ่อท่านสั่งไว้ ว่าให้พากันฉลองหลวงพ่อไม่ได้อยู่ฉลองด้วย อันนี้เรียกว่าชีวิตของมนุษย์เราไม่จีรังยั่งยืน เมื่อมันมีเกิดขึ้นมา มันมีก็เสื่อม เมื่อไม่มีเสื่อมมันก็ดับ แต่ใครที่ทำที่สุดแห่งร่างกายสังขาร ทำที่สุดแห่งความเป็นชีวิตนี้ด้วยการเข้าอกเข้าใจเข้าถึงแห่งชีวิต เราก็จะดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุข ดำเนินชีวิตได้อย่างความเข้าใจ ดำเนินชีวิตได้อย่างผู้ปฏิบัติธรรม อย่างที่หลวงพ่อเป็นแบบเป็นอย่างให้กับพวกเรา ดังนั้นมนุษย์เราเนี่ย เราจะเกิดชาตกาลหรือวันเกิดมากี่ปีกี่ปีก็สุดแล้วแต่ เป็นไปตามเวลาหรือห้วงเวลาที่เป็นไป แต่ความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิตมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาพร้อมกับการเกิด คือการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปตามเวลา ที่มันผ่านไปทุกขณะ สุดท้ายก็จะถึงวันดับ เราที่นั่งร่วมในพิธีกันในวันนี้ เราเห็นหน้ากันอยู่ในวันนี้ ต่อไปในภายภาคหน้าเราไม่รู้กี่ปี เราก็จะหายกันไปทีละคนสองคนสามคน สี่คนห้าคน สุดท้ายแล้ว ทุกท่านที่นั่งตรงนี้เมื่อผ่านห้วงเวลาของการเกิดในชีวิตของแต่ละคน ก็จะผ่านไปจนถึงช่วงเวลาของการดับ คือความไม่จีรังยั่งยืนของร่างกายสังขารแม้กระทั่งอาตมาภาพ เองก็เช่นเดียวกัน อันนี้คือธรรมะ ที่เราพิจารณาได้ ประการที่สามคือเราได้มาปฏิบัติได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระอาจารย์ ผู้ที่เราเคารพ ประการแรกคือเราได้มาพิจารณาความไม่ประมาทประการที่สองได้เห็นว่าชีวิตของคนเราไม่จีรังยั่งยืน ประการที่สามคือเราได้มาแสดงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา คือการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด ตามที่พระท่านได้สวดไปสักครู่ ว่ามนุษย์เรา คนไหนที่มีความกตัญญูกตเวที คนไหนที่สำนึก ในบุญคุณของบุพการีบุคคลนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้เจริญ เพราะว่าอะไรเพราะว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทีความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นเครื่องหมายของคนดี พระอาจารย์ระลึกอย่างนี้เสมอตั้งแต่ อุปถาก ดูแลรับใช้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อมานับสิบปี อันไหนที่เราแบ่งเบา ภาระท่านได้ อันไหนที่พอทำได้พระอาจารย์ทำทุกอย่าง ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยอุปถากรับใช้ครูบาอาจารย์เนี่ยจะไม่รู้ ตื่นก่อนนอนทีหลัง ถ้าเกิดพูดตามภาษาเราทั่วไป เช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะทุกอย่างของครูบาอาจารย์ทำทุกอย่าง โถส้วมโถอะไรทุกอย่างกระโถนล้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติด้วยความรังเกียจแม้แต่น้อย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยความเทิดทูนบูชาครูบาอาจารย์ทุกประการ ณ ปัจจุบันนี้พระอาจารย์ก็ยังถือปฏิบัติ ฟันที่หลวงพ่อให้ สิ่งบางอย่างที่เป็นของ ที่มีความสำคัญที่หลวงพ่อท่านสั่งเสียและให้เก็บไว้ พระอาจารย์ก็เก็บไว้กับตัวไม่ขาด ไปไหนก็เอาไปด้วยห้อยไว้กับอยู่ในตัวพระอาจารย์ อย่างแน่ๆก็ฟันหลวงพ่ออันหนึ่งแหละ เป็นฟันเล่มสุดท้าย ของหลวงพ่อ ติดตัวตลอดมีหลายอย่างอยู่แต่ไม่บอกว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ฟันเล่มสุดท้าย ตอนนั้นไป ถอนฟัน คุยกับพี่ทิศสุริยาตอนนั้นท่านยังบวช ทำยังไงเนาะอยากจะได้ฟันหลวงพ่อ คิดในใจอยากได้ฟัน เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เล่มนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้แล้วเพราะว่าหลวงพ่อใส่รากเทียมทั้งหมดแล้ว วันนั้นไป ถอนฟันที่ แถวแถวจุฬา อาตมาก็ติดธุระนะพิทิศสุริยาตอนนั้นท่านเป็นพระก็พาหลวงพ่อไปกับ อุปถากสองสามท่าน ก็ไปถอนฟันแล้วก็กลับมา กลับมาเสร็จพระอุปถากก็ส่งหลวงพ่อเข้าจำวัด นะ ก่อนจะกลับกุฏิก็กราบท่าน พอกราบท่านเสร็จ ท่านก็ลุกขึ้นจะเข้าห้องน้ำ ท่านก็หยิบของในอังสะท่านนะ ซึ่งในอังสะท่านเนี่ยจะมีหลายอย่าง ท่านจะเขียนนามบัตรโยมบ้างเขียนกระดาษเล็กๆที่ท่านบันทึกอะไรไว้บ้าง แล้วก็ มีห่อ ทิชชู่ห่อหนึ่งท่านก็หยิบออกมาทั้งหมดนะแล้วก็ยื่นให้ อาตมาก็เอามือรับอย่างนี้ แล้วท่านก็เดินเข้าห้องน้ำตอนนั้นเราคิดว่าท่านฝากเอกสารฝากของไว้ นะก็เอามือรับนั่งอยู่ที่หน้าห้องน้ำพระท่านกราบพระอื่นนะกราบกราบเสร็จแล้วแล้วก็ไปแล้ว พอหลวงพ่อเดินออกมา ท่านก็หยิบเอาเฉพาะกระดาษกระดาษนามบัตรกระดาษอะไรที่ท่านเขียน ส่วนกระดาษทิชชู่กับห่อนั้นเนี่ยท่านไม่หยิบเอา แล้วท่านก็ไปนั่งบนเตียงท่านแล้วก็ เอาไปถวายท่านนึกว่าท่านลืมหยิบ ท่านบอกว่าเอาให้ท่านว่าเอาให้ แล้วท่านก็จับมืออย่างเงี้ยจับมือประกบกันท่านก็สวดสวด สักห้านาทีสี่นาทีห้านาทีที่ท่านสวด แล้วท่านบอกว่าให้เก็บรักษาเอาไว้ ให้เป็นสิริมงคลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองกับตัวเองต่อไป พอเกิดพอเปิดกระดาษทิชชู่ออกมาที่ห่อเป็นฟันหลวงพ่อ พอไปเทียบกันเนี่ยเขาจะมีรวมกันว่าใครได้ฟันหลวงพ่อบ้าง อันนี้ได้เยอะได้ใหญ่ที่สุด <laughs> อันนี้ได้ใหญ่ที่สุด ก็เลย ดีใจ ได้ฟันหลวงพ่อออกจากห้องท่านไป รีบตอนนั้นกึ่งวิ่งกึ่งเดินไปหาพิธีสุริยาตะโกนเข้าไปในห้องพิธีบอกว่าได้แล้วได้แล้ว พอ หลังจากนั้นพิธีเล่าให้ฟังว่า ตอนที่หลวงพ่อถอนฟันออกมาเนี่ย ปกติหมอเขาจะเอาไป หมอเขาจะเอาไปแล้วก็ แต่ละครั้งก็หมอพอหมอเอาไปปุ๊บพระอุปถาก็ไปเอาจากหมอหรือหมอบางท่านก็ได้ฟันหลวงพ่อไป แต่ครั้งนี้เนี่ยพอท่านถอนออกมาแล้ว หมอเข้าไปแล้วท่านไปถามหาบอกว่าฟันฟันเราอยู่ไหน แล้วท่านก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยห่อเองเอามาห่อแล้วท่านก็ใส่อังสะท่านไว้ แล้วก็เอากลับมาที่วัด แล้วก็เอามาให้ อาจารย์ก็เก็บไว้กับตัวเอง ไม่กล้าเอาใส่ย่ามเพราะว่าท่านเคยเล่า เราเคยได้เราเคยได้ฟันหลวงปู่มั่น พอ ไปงานไหนไม่รู้ ใส่ย่ามไว้ฟันหลวงปู่มั่นเนี่ยใส่ไว้ในย่าม ขโมยมันมาขโมยขโมยไปทั้งย่ามเลย ฟันหลวงปู่ก็ไปด้วยท่านบอกว่า ไม่ได้เสียดายย่ามไม่ได้เสียดายเงินเสียดายฟันหลวงปู่ ต่อมาก็เลยไม่กล้าใส่ย่ามแล้วใส่ตัวไว้ เก็บไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งได้ ระลึกถึงครูบาอาจารย์เหมือนท่านอยู่กับเรา มีหลายอย่างอยู่นะสามสี่อย่างที่ท่านให้ไว้ ไม่เคยไม่เคยห่าง แล้วก็ไม่ให้ใครดูได้ว่าเป็นอะไรบ้าง <laughs> อีกครั้งหนึ่งท่านเคย ให้ไม้เท้า ตอนนั้น ลาท่าน จากประเทศแคนาดาอยู่กับท่านห้าปี อยากจะสมัครเรียนปริญญาโทที่เมืองไทย ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสมัครเรียนพอดี ก็จะกลับมา ที่เมืองไทย ก่อนจะกลับก็ไปอุปถากท่าน ท่านกำลังเขียน ในใจตอนนั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยนึกในใจว่า หลวงพ่อก็อายุมากแล้ว อยากได้ไม้เท้าที่ท่านใช้ เพราะว่าที่หัวนอนหลวงพ่อเนี่ย ท่านจะมีไม้เท้าหลวงปู่มั่น เอาไว้ที่หัวนอนท่าน ไม่ขาด ท่านจะเก็บไว้ที่หัวนอนท่าน ตั้งแต่หลวงปู่มั่นไปอยู่กับมูเซอร์ไปอยู่กับอะไร ทีนี้เขา เอาไม้เท้าที่หลวงปู่ใช้เนี่ย มาให้ท่าน นะท่านก็เก็บไว้ที่หัวนอน เราก็เลยอยากได้ไม้เท้าหลวงพ่อบ้าง คิดในใจอย่างนั้น แต่ไม่กล้าขอ ไม่กล้าขอหลวงพ่อ ทีนี้ มาอุปถากท่านพรุ่งนี้จะบินแล้ว จะบินกลับเมืองไทย ก็ไปอุปถากท่านที่เมืองแอดเมนตัน ประเทศแคนาดา ท่านถามว่า เตรียมของหรือยัง บอกว่าเตรียมแล้ว ท่านถามแล้วได้อะไรกลับไปบ้าง บอกว่ามีผ้ามีอะไรที่ใส่ในกระเป๋า แล้วท่านก็ถามอีกว่า แล้วอยากได้อะไรอีก ก็ถือโอกาสแล้วทีนี้ครูบาอาจารย์ถามขนาดนี้แล้ว ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้อยากจะได้ไม้เท้าที่หลวงพ่อใช้ เป็นที่ระลึก ท่านก็เลยหยิบไม้เท้าที่ท่านใช้ข้างๆข้างๆที่ท่านนั่ง มาแล้วก็มาจาร จารอักขระเขียนเขียนคาถาเขียน อะไรให้ยาวเลย แล้วท่านก็มอบให้บอกว่า เอาไปเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึก ให้กับตัวเอง แล้วก็ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองขอให้มีอะไรเงี้ยก็อวยพรให้หลายอย่าง ก็เลยทีนี้พอไม้เท้าน่ะใส่กระเป๋าเดินทางไม่ได้เพราะมันยาว ต้องมาตัด <laughs> ตัดแล้วก็กลับมากลับมาตอนนี้อาตมาก็ปฏิบัติเหมือนหลวงพ่อ ไม้เท้าหลวงปู่มั่นท่านเอาไว้หัวนอนท่าน ไม้เท้าหลวงพ่อเราก็ไว้หัวนอน ที่จำวัด แต่ไม่ได้เอาไปทุกที่นะแต่พูดถึงว่าอยู่ที่วัดศรีเนี่ยก็ไว้ที่หัวนอน ก็ระลึกถึงว่าหลวงพ่อท่านได้ไม้เท้าหลวงปู่มั่น แล้วเราก็ได้ไม้เท้าหลวงพ่อเป็นที่ระลึก ท่านก็เมตตาเขียนอักขระ อาจารย์ให้ อันนี้เราให้ฟังว่า การแสดงซึ่งความ กตัญญูกตเวทิตา พระอาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรลืม แล้วก็ควรปฏิบัติ โดยเฉพาะหลวงพ่อเนี่ย พระอาจารย์ว่าถ้าเกิด จริงๆคุณูปการที่ท่านทำไว้ พระคุณที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับเรามากมาย เราก็ยังปฏิบัติเหมือนพระอาจารย์เองก็ พาพระเณร พา ญาติโยมปฏิบัติ แม้กระทั่งหลวงพ่อท่านมรณภาพ ถวายภัตตาหาร เบื้องหน้าสรีระสังขารหลวงพ่อ ตั้งแต่วันท่านมรณภาพ จนถึงพระราชทานเพลิงก็ยังปฏิบัติ พาพระภิกษุสามเณรอุปถากนอนเฝ้า สรีระสังขารหลวงพ่อ ตอนที่อยู่กับท่านนอนเฝ้าท่านทุกวัน พอท่านมรณภาพก็พากันนอนเฝ้า ที่อาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเนี่ย สลับสับเปลี่ยนกันนอนเฝ้าปฏิบัติ ตั้งแต่วันท่านมรณภาพจนวันพระราชทานเพลิง เพื่ออะไรไม่ได้ทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ที่มีต่อท่าน เณรถามพระอาจารย์ว่าทำไมต้องมานอนนอนเฝ้า ก็บอกเณรว่ามานอนเป็นเพื่อนหลวงพ่อทุกวันไม่ขาด แสดงความกตัญญูกตเวที วันสุดท้ายแห่งการจะพระราชทานเพลิง ได้เปลี่ยน ผ้าจีวรท่านใหม่ หมายถึงว่าผ้าจีวร ทั้งชุด ก่อนที่จะพระราชทานเพลิงวันที่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระอาจารย์พาคณะอุปถากเปลี่ยนวันที่สิบหก มิถุนา คืนนั้นเองเนี่ยพระอาจารย์ จำวัดไป เป็นความฝันที่มันไม่ใช่ความฝัน เป็นความฝันที่ไม่ใช่ความฝัน เพราะว่าเป็นความฝันที่เหมือนจริงที่สุด อาจจะเป็นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งของการฝันนะ แต่ว่าเป็นความฝันที่เป็นจริงที่สุด หลวงพ่อท่านมาบอกว่า ขอบคุณที่พากันดูแลร่างกายสังขารเราอย่างดี ท่านว่าอย่างนั้น ที่พากันดูแลร่างกายสังขารเราอย่างดี และท่านบอกว่า สิ่งที่พวกแกปฏิบัติอยู่ ที่ทำด้วยความขยันขันแข็งทำการทำงานอยู่เนี่ย เราเห็นทั้งหมดนะท่านว่าอย่างนั้น ให้พากันขยันภาคเพียรปฏิบัติ แล้วก็สร้าง สิ่งที่ทำอยู่ที่ทำดีแล้วให้ดียิ่งขึ้นต่อไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ระลึกในใจก็คือว่าท่านบอกว่าขอบคุณที่พากันปฏิบัติร่างกายสังขารเราอย่างดี แล้วก็ตั้งอยู่พากันปฏิบัติตั้งอยู่ในพระธรรมวินัย ท่านบอกอย่างนั้น พอฝันอย่างนั้นมันก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาอยู่ๆมันน้ำตามันไหลมันระลึกถึง นะสิ่งที่เป็นคุณูปการระลึกถึงครูบาอาจารย์ ทำให้ ระลึกอย่างนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติ เมื่อเราอยู่ที่ไหน น้อยใหญ่ที่เป็นการทำเพื่อถวายคุณท่านน้อยใหญ่ที่เป็นการทำเพื่อระลึกถึงคุณท่าน ก็จะพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติเพื่อ บูชาคุณ เทิดทูนไว้ที่เป็น บุรพาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เราระลึกที่เรานับถือที่เราได้ศึกษาปฏิบัติท่าน แล้วก็สิ่งที่ท่านได้ทำไว้ให้ไว้ล้วนแล้วเป็นประโยชน์ มากมายกับตัวเราเองด้วยเป็นประโยชน์มากมายกับสังคมเป็นประโยชน์มากมายกับพระพุทธศาสนา เป็นประโยชน์มากมายกับประเทศชาติ ซึ่งวันนี้ คณะสงฆ์คณะญาติโยมได้มาปฏิบัติพระอาจารย์ก็ว่าถือว่าเป็นการทักษิณานุปทานเป็นการภายใน ให้ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์คณะกรรมการวัดศรีรัตนธรรมาราม เพื่อบูชาคุณหลวงพ่อ เพื่อระลึกถึงพระคุณท่านแล้วก็สิ่งที่เราปฏิบัติ พระอาจารย์ว่าก็จะเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลให้กับเรา ดังนั้นวันนี้เราได้พิจารณาหนึ่งก็คือความไม่ประมาทในชีวิต ประการที่สองคือเราได้พิจารณาว่าชีวิตของมนุษย์เราก็ไม่มีความจีรังยั่งยืน ผ่านวันแห่งการเกิดไป ปีหนึ่งสองปีสามปีจนไม่รู้ว่าเราจะไป ผ่านวันแห่งการเกิดไปอีกเมื่อไหร่ในชีวิตเรา อันที่สามคือเราได้แสดงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อผู้ที่เราเคารพรัก ดังนั้นขอให้ กุศลและเจตนาสัมมาปฏิบัติ ที่ทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปด้วยความตั้งใจด้วยความกตัญญูกตเวทิตานี้ ก็สนับสนุนส่งเสริมให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยบารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อปกปักรักษาให้ทุกท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้สำเร็จตามที่ทุกท่านตั้งใจไว้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ